อะไรไม่อยากทำไม
ไม่ได้อะมานอนรอ อาดับยังไม่มาเขาไม่มีใครมาเลย
อ๋อ โอเค
พี่เราเปิดดีกว่าพี่
ฮะ
เปิดที่หลังเนาะ
ได้เดี๋ยวข้างหลังก็ได้
เล่นที่หลังดีกว่าเล่นก่อนไม่รอดไม่
พี่สาว เบาเสียงแทบไม่ทัน
อุ้ยขอโทษขอโทษ
โอ้ยตัดเลือดอ่ะ
โทษโทษโทษ โทษทีน้องชาย
จะเบาลำคอก็ไม่ได้เมื่อกี้
นั่งกอดได้ปะวะ ไม่ได้
เป็นอะไรกับมึงเนี่ย
อ้าวก็จะกอดไงก็แบบว่า ซบลงที่ไข่เอ้ยไหล่ฉันอะไรอย่างเงี้ย
ไหล
อ๋อโทษโทษ
อืม
ผมรู้พี่ ผมรู้ใจพี่ออกผมรู้
พอโซนมันเสียตังค์เท่าไหร่อะพี่
ฮะ Warzone ไม่มีที่นี่ไม่มี Warzone
อ๋อ
โดน training 500 ครับ
ที่เราเห็น
เขาเรียก training นะ
กิจกรรม อ๋อเออใช่ใช่อันนั้นเป็น
อ๋อ
training ใช่แต่ใน training แบบว่ามันก็คล้ายๆกับหลายๆประเทศที่เขาเรียกว่า Warzone แต่ว่าที่นี่มันมีแบบว่าเช่าอาวุธมาตีกันด้วยไง
อืม
อ๋อมีเช่าวุธด้วย
ใช่ เป็นไงล่ะ
ดีจัง ขโมยออกมาได้ป่ะพี่
เยี่ยไม่คือเดือฮะ
ขโมยออกมาได้ป่ะพี่ เช่าแบบแล้วไม่เอาคืนอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ใครเขายืนอยู่บนกล่อง
ก้าง น้องชายเพียง
จะมีคนมาไหมเนี่ยทำไมมันเงียบจัง มันเก็บยังไงอะพี่
พี่เหมือแบบสั่งเลยมา
ครับพี่
ผมมีเพลงรักเพลงหนึ่งครับ จะมาเล่นให้ฟัง บางคนอาจจะคิดว่าเพลงนี้ ฟังตอนอกหักมันช่างเศร้าเหลือเกิน แต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากแนะนำให้ฟังตอนที่ทุกคนกำลังมีความรัก จะได้เอาไว้คอยเตือนตัวเอง
ทำไมต้องรัก คน
จะไม่ต้องผิดพลาดนะครับ
นี้ฉันก็ไม่รู้
สิ่งที่มีค่ามักจะอยู่ใกล้ตัว
อยู่มาตั้งนาน
บางทีเราจะลืมดูแลกัน ผมก็ฝากไว้แล้วกัน
มาแล้วหนึ่งคัน
รักแท้ดูแลไม่ได้ครับ ให้ทุกคน ดูแลคนใกล้ตัวให้ดี
เขาใช้อาวุธกันใช่ไหมพี่
รักกันแบบนี้ไว้
ไม่ครับไม่มือเปล่า
โอเคช่วยกันครับ
เอาห้ามใช้อาวุธเหรอ พี่สอง
ฮะ
เขาห้ามใช้อาวุธเหรอพี่
มันใช้ไม่ได้ครับ เก็บละน่าจะไม่ได้ต่อย
ก็คือไม่มีคนมาเอา
ก็คือพี่จะแตก มีเรามีปิโตปะ
ไม่มี
ชิบหายละ ฝากพี่ด้วย
ของเธอ
<laughs> ล็อกรถไว้ปะเนี่ย
เสียงที่บอกฉันว่าเธอห่วงใย มือนั้นของเธอ ที่แตะหน้าผากฉันวันที่ฉันไม่สบายทุกทุกฉากทุกตอนไม่เคยจางหายแม้จะผ่านเนิ่นนานเท่าไร และทุกฉากทุกตอนนั้นก็ ตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เสียเธอไป ว่าฉันเป็นคน เหนือใครๆ มีรักเธออยู่
พี่
ดูแลไม่ได้
พี่
รู้ค่ามันก็สายเกิน
จีเหล็กอยู่
ใช่เหรอ
อืมกูจีเหล็กแป๊บเดียวกูได้300แท่งแล้วเนี่ย
เออเออรวยรวยยัง
ยังโอนตังค์ให้กูบ้างดิกูไม่มีตังค์
อืมไอ้เหี้ย
ยืมตังค์หน่อย
ไปไป กูไม่มีเหมือนกันอะ เหลือน้อยแล้ว รับของให้คุณมี่ไป100,000เมื่อวานอะไอ้เหี้ยหมดเลย
ขอโทษหนูค่ะหนูหยิบแค่ตู้เบอร์
ตอนหนูไม่รู้เป็นอะไร
พี่เสร็จแล้วเหรอพี่
ยังไม่เสร็จ
แล้วพี่มากันทำไมอ่ะพี่
ไอ้พี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
ขึ้นรถมาเลยเร็ว
มองงงอ่ะพี่
กับอะไรมาเหรอ
พี่อย่าแย่งรถมองดิ พี่มาคันไหน
ใช่
ๆเขาก็มาคันนี้
ไปตู้ก่อนอ๋อเหรอไปตู้ก่อนไปตู้ก่อน มา โอ้โห
หมอเงียบกริบเลยว่ะ
มันตีนไปไหนเมื่อกี้
พี่โทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จังดูอยู่ วีวี แต่ไรเพื่อนจัดปาร์ตี้ซะ
เออเราจัดของเราไหม
พี่โทนี่รับตั๋วเงินแดงไหมครับ
แต่ที่ถูกนะอะไรนะครับนี่ตั๋วอะไรครับ
รับตั๋วเงินแดงไหมครับ
ตั๋วอะไรครับ
ตั๋ว 1,000 ครับ
เออตั๋ว1,000ไม่รับครับ ถ้าเป็นตั๋วเงินรับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
รับพี่ไหมน้อง
ด้วยรอบหน้า
รับพี่ไหม
อยู่แล้วครับผม
ได้ปะได้ปะได้ปะ
เอ้ยโอ้มีตัว
ติดปะติดปะ
ติด
ติดเหรอ
ติด
พี่อะไร
264
เขาน่าจะเอาเสียงใส่หน่อยนึงก็ดีนะ
ไปคลายเครียดดิ
จะไปปลูกต้นไม้เปล่าอ่ะ
รอเมืองลีก่อนดีกว่า
จะรีแล้วเหรอ
ยังหรอกแต่กลัวปลูกแล้วเมืองมันรีไง
ใช่
งั้นก็ต้องค่ำๆปะ
ใช่ครับ
แล้วนี่เราจะทำอะไรกันอ่ะ
หาอะไรทำดีกว่าพี่สาว
ไปหาอะไรทำกันไหมไปจกปูนกันไหม
ไม่อยากจกปูนอยากหาผู้ชาย
อยากตกใจมากกว่าได้เปล่า
โอ้ยแรง
อุ้ยแก๊งนี้อยู่กันเต็มเลย
อะไร
สวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ
ไปเปลี่ยนอาร์มไหม
สวัสดีครับกวินอะไรแม่
เปลี่ยนอาร์มไหม
อะไรทำไมไม่เปลี่ยน
อ๋อ
อาร์ม
แม่แต่หนูเห็นปกตินะหนูงงเงยมากลุยอ่ะ
ใครเห็นเหมือนกูบ้างวะเว้ยเว้ยแล้วมันไม่มีท้อง
ก็เห็นว่า
ธนาคารใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้
ครับบัง
คนนี้เปล่า
ไปไกล
คนนี้คนแม่เต่าคนนั้นนะวิ่งไปไหนไม่รู้อะ
เฮ้ยไอ้เต้านี่หว่า
ผู้หญิงด่าผู้หญิงรัก
เออผู้หญิงด่าผู้หญิงรักอยู่แล้ว
ไอ้เต้า
แม่นี่คนนี้พี่ชายผมคนที่บอกคุณแม่อยากได้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไม่เอาไปดีไปดี
สวัสดีครับ
เกลียดว่ะ
รู้จักกันเหรอ ดูดิโอ้โหแม่การบอกรักก็มอบชัดๆดูดิ
เอ้า
ถ้าผู้หญิงบอกว่าเกลียดคือผู้หญิงก็ต้องการ
ผู้หญิงรัก
พี่ชาย
ไม่
เนี่ยดูดิ ผมเชื่อเนี่ยคนผู้หญิงคนนี้เขาจะบอกว่าเขาจะพูดบอกว่าไม่อะ
ออก
จะสลับกันว่าใช่
จากชีวิตกู
เข้าใจปะ
เด้
ชีวิตเขาก็คือการสลับกัน
ออกไปไกลๆคืออยากให้เข้าใกล้
ใช่ใช่ครับสลับมันคือการสลับกัน
ถ้ากูมีผัวใหม่เมื่อไหร่นะกูจะเอามาโชว์มึง
ปากแซบหรอปากแซบ
เออ
ปากมึงแซบ
เขาบอกว่าเขาไม่อยากมีผัวใหม่มันคือการสลับเว้ยอย่าคิดมากหลัง
ถูก ตรงข้าม
เมื่อมันข้ามอยู่แล้ว
มาบ้านพี่เปล่าวันเนี้ย
อ่ะแล้วพี่คิงล่ะ
เยลโล่ไม่ได้เยลโล่
โทรไป
ไปหาคุณแม่
เดี๋ยวนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ๊ย
ไกลๆจากตรงนี้
โอ๊ย
ไอ้ว่าอดไป
โอ้ยเจ็บใจ
บ้านมันอยู่ใกล้เหรอพี่
เอเลี่ยนไม่อยู่แต่เยลโล่อยู่ข้าง
ต้องมาคุยเลยเจ้าชู้
พรุ่งนี้อะดิ
เจ็บใจตัวเอง
สรุปพรุ่งนี้ว่างไหมเนี่ยแม่
พรุ่งนี้ไม่รู้แต่คืนนี้ว่าง
ใช้ลูกอ้อนแบบว่าพี่ไง
ไปไหนต่อ
ไปธนาคารใหญ่ปะน้องชาย
โอเคครับ
บอกแฟนเราด้วย
ไปไหนนะ
ธนาคารใหญ่
โอเค ได้เช็คใช่ไหม
เออ
เออ เมื่อวานนี้ได้เลยดอมมาแล้วนะรู้ยัง
เออเห็นสองแล้วฟังแล้ว
นี่มีโต๊ะปะ
มีพี่ได้เข้าไปด้วยเพื่อ
ต
ผมไหวอยู่แล้วผมไม่อะไรนะคิดถึงก็คือถึง คิดถึงก็คือคิดถึงแล้วมันบอกจริง จุ๊บๆนะ ผมไม่ได้เศร้าจ้า ไม่เศร้าไหวไหมอ่ะไม่เศร้าจ้าหนุย
นี่มีโต๊ะปะ
มี
ตอนเธอไปกับเขา รักเรา จนจะเอา ใจคนที่แพ้มันไม่เคยสำคัญ
แป๊บนึงนะ175ส่งมาให้พี่10อันก็ได้
เรื่องราวของเธอ เรื่องเดิมๆที่เธอชื่นชอบใคร
264
พี่เรียกอะไรครับ
264ครับ
เธอแอบรักใคร มันจึงทรมาน
ต้องส่งตอนไม่ได้กดนะ
ที่ต้องฟังและทำตรงข้ามใจ อยู่อย่างนี้ต้อง
ใช่ อยู่กับพวกพี่โทนี่กับแวน
เหมือนพระจันทร์คืนนั้น
โอเค
ที่ยิ้มและดูสดใสไปกับเธอ
โอเค
โดยที่เธอไม่เคยสังเกต ว่าส่วนใหญ่จริงๆของฉัน มันช่างแสนจะดูมืดมน เมื่อไรจะมองตรงนี้ คนที่อยู่ข้างเธอ เขาก็แค่เพิ่งเจอ รักฉันนะเธอได้ไหม แต่ก็รู้ว่าฉัน คงทำได้แค่ในใจ เพราะไม่กล้าเสี่ยง มันไม่พร้อมที่จะเสี่ยง กลัวเธอ จะเปลี่ยนไป ยังต้องเป็นผู้ฟังที่ดี เมื่อเวลาที่เธอพบรักใคร ได้แต่รับฟังไว้ และยิ้มเหมือนพระจันทร์คืนนั้น ที่ยิ้มและดูสดใสไปกับเธอ โดยที่เธอไม่เคยสังเกต ว่าส่วนใหญ่จริงๆของฉัน มันช่างแสนจะดูมืดมน เมื่อไรจะมองตรงนี้ คนที่อยู่ข้างเธอ เขาก็แค่เพิ่งเจอ รักฉันนะเธอได้ไหม แต่ก็รู้ว่าฉัน คงทำได้แค่ในใจ เพราะไม่กล้าเสี่ยง มันไม่พร้อมที่จะเสี่ยง กลัวเธอ จะเปลี่ยนไป เมื่อ
ฮัลโหลว่า
จะมองตรง
อยู่ธนาคาร
คนที่อยู่ข้าง
ยังไม่รู้เลย บอกแต่บอก
แค่เพิ่งเจอ รักฉันนะเธอได้ไหม
โอเค
แต่ก็รู้ว่าฉัน คงทำได้แค่ในใจ เพราะไม่กล้าเสี่ยง มันไม่พร้อมที่จะเสี่ยง กลัวเธอ จะจากไป
อย่าไปสั่งอย่าไปอะไรเขานะครับทุกคน ให้มันทุกอย่างมันปกติ แล้วก็อยู่จุดที่เรา
ไม่ยัง
จะหมดแล้ว อีกสองใบ อืม
ทำไมต้องเอาATM ไว้ตรงนี้วะพี่ทำไม่เหรอ
เอาไว้ฝากตังค์แล้วก่อน
นี่กดตรงนี้
อ่ะ
ไปได้มาเหรอพี่
เออไปมากัน
เนี่ย
ฉันอยู่ตรงนี้ มีแต่คิดถึงสุดหัวใจ ยังจำคำสุดท้ายของเธอ ที่จากกัน วันที่เป็นที่สุด ของความเสียใจ แล้วโลกก็เปลี่ยนไป ตลอดกา ใครส่งจดหมาย ในโลกที่แสนว่างเปล่า แต่เช้า จนตะวันลา
แล้วพี่เกียร์ใช่ปะใช่ปะ
เออซ่อมรถเราก่อน เอาเว้นเดี๋ยวซ่อมคันนู้นด้วยนะ
ได้ครับ
สองหาย
ทำธุระเปล่า
โหลทำอะไร จีเหล็กอ๋อไม่ก็ทำเลยทำเลยทำเลย ไม่ทำอะไรอะว่าง ตลกวะแหละ โอ้กูทำเป็นกูทำเยอะกว่าอีกกูให้แล้วกูทำอะ ทำถ้าอยู่กับเพื่อนทำอยู่กับใครบ้างอะ
พี่บีนอยู่ปะ กล่องอีใช้ได้เลยใช่ไหม
เท่าไหร่ครับเอาเว้น
อ่า350ครับใช้กล่องใช่ไหมพี่
ใช่กล่องเอ็นจีเราเท่าไหร่อะดูให้หน่อยดิ
ทำอะไรเดียวพี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยขายยาปะล่ะมียานะ
เอาเวลาว่างๆอ่ะ
ได้หมดแล้ว
อะไรนะ
อ้าย ทำไม ที่ข้างๆเขาไม่ใช่ผมวะ
พี่โทนี่สวัสดีครับ
แยกกันขายหรือว่า ไปด้วยกัน
เออ ไปด้วยกันก็ได้
อ่า แต่ไม่ต้องใช้บัตรใช่ไหมเรา
มันต้องใช้บัตรป่ะลองไปขายมันดิไอ้แบน
ทำบัตรไหมอ่ะ
ลองไปใช้ดิ ลองไปขายดู
นี้ มีเป็นอ่างด้วย ไปนะ ไม่เคยไปไม่เคยไป
พี่โทนี่
ว่าไง
ทำอะไรพี่ชาย
เราปล่อยยาอยู่อ่ะไม่รู้ปล่อยได้เปล่า มีอะไรเปล่า
ต้องใช้อ่ะ
ต้องใช้ป่ะ
ใช้ใช้ใช้
อ๋อเอามากัน จบพวกแคปก็ได้ปะ
ไป
จบปูนก็ได้ปูนไม่ค่อยมีด้วย งั้นทำปูนก็ได้ เออเอาปูนไม่ทันเดินเลยมั้ง แล้วตัวกัน
คิดตังอะไร
ครับ
โทนี่
ครับ ฮัลโหล
โทนี่ฮัลโหล
ครับ
โทนี่โอคอนเนอร์จากลอสอ่ะหน้าตาเป็นยังไงเหรอ ผมสีอะไรเหรอ
คอนเนอร์จากรถ
ใช่ใช่ใช่
คอนเนอร์จากรถผมสีไม่รู้เลยครับไม่ได้เจอเลย
หมายถึงตอนอยู่ลอสอ่ะ
จำไม่ได้เลยครับแม่
อ๋อ
ครับ
โอเคโอเค
มีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไรครับ
อะไรครับ
ลองถามดู
เออ เออไม่ได้เลย เห็นไหม
ฉันยังรอเธออยู่ รู้ความจริงหรือเปล่า ว่าหัวใจ